ยืนสวยๆลูกยืนสวย
ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับเมื่อนี้ ยายเวทเพิ่นได้ง่วงงาม แม่ลูก แล้วก็แม่กระท้องพร้อมครับ มาเปิดราคาครับ ลูกนี้เป็นลูกของ เอ่อ เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ อ่าส่วนอยู่ในท้องแม่ก็จะ ท้อง อ่า พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง ได้ห้าเดือนครับ ลูกอายุเก้าเดือนแปดเก้าเดือน
ลุ้นธรรมชาติ
หัวหลุนธรรมศาสตร์ว่าสันครับพี่น้อง อ่า โคมนี้ ยายเวทเปิดไปหลายปานไหน
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
เปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเนาะ
ครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเอาขอเบอร์โทรยายเวทเนี่ย
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้อง เบอร์โทรยายเวทเด้อครับ
หูครับ
ผู้ใดสนใจ หรือว่าอยากเข้ามาส้มตัวจริงอยู่นาคอกกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ ส้มตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่นาคอกได้ครับ
ยกย่อดีครับ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งแม่ก่อนครับเดี๋ยวจุงแม่หันด้านข้างมาจักหน่อยยายเวท
เดินหน้านี้
เบิ่งรายละเอียดแม่ก่อนครับ แม่นี่ท้อง พริกแดงเด้อครับพี่น้องแม่นี่แม่นี่ท้องพริกแดง
รับประกันมากเลยครับ
เพิ่นรับประกันท้องให้ เพิ่นรับประกันท้องให้เด้อครับนี่ เดี๋ยวเอาอันใบอร่อยให้เบิ่งก่อนครับ ใบอร่อยให้เบิ่งครับเบิ่งครับ
อันนี้ลูกนี่สวยสวย
ใบหลอดครบเด้อครับเพิ่นรับประกันท้องให้พร้อม ครับวันที่ผสม กำหนดคลอดกะ กรกฎาคม หกห้าครับ ใบหลอดครบครับ เอาเบิ่งรายละเอียดแม่ก่อนครับบัดนี้อย่ามาอีกน้อยยายเวทซื้อผิดเออ อย่ามาอีกจุ่มมาอีก เป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องแม่ลูกจุ่มมาอีกน้อยลูกมันบัง ให้เบิ่งรายละเอียด
ครับ
แม่ก่อน
ยึกลูกสวยยกขาขึ้น
อ่าเยินบาดเอาแม่นี่ ท้ายสูงหลายปานใดยายเวทแม่
ร้อยห้าสิบบวก
แม่ท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกเนาะ เบิ่งครับพี่น้องใหญ่
ยกสูงครับ
ยาวหนา ข้อยกดีครับแข้งขาใหญ่ อ่าเป็นแม่ลูกที่เท่าไหร่ยายเวท
ลูกที่สองในท้องครับ
เป็นแม่ลูกสองในท้องเด้อครับพี่น้องเป็นแม่ลูกที่สองในท้อง ตำหนิมีบ่
บ่มีครับรับประกันตำหนิหมดครับ
ตำหนิรับประกันให้ครับขาทกขาถอนสองสุด
ครับ
หางดอก ขอสิงรับประกันให้
รับประกันให้หมดครับ
แม่นี่สูงใหญ่ ยาวครับเนื้อเนื้อหนังเนื้อหนังนี่ หนาดีครับพี่น้องอ่ามีมีมีห้อยแหน่จังหน่อยมีห้อยล่ำปี
ครับ
มีห้อยแหน่อยู่แต่ว่าเศร้าแล้วล่ะครับพี่น้องเศร้าแล้ว
หายเรียบร้อยแล้วครับ หยุดนิ่งๆลูก
อ่ามีแต่ร่องรอย ขันสิว่าสิวก็ว่าได้ครับ เบิ่งครับลำตัวยาว เนื้อหนังเลยสุดยอดเลยครับพี่น้องเป็นแม่ลูก แรกลูกสองในท้อง
ครับ
ท้องนี่ท้อง รับประกันนอนอยังเวียนเนาะรับประกันท้องให้
ครับรับประกันท้องครับ
คำประกันม่านให้ เป็นท้อง อ่าพริกแดงห้าเดือน ใบหลอดครบครับ เอาจุงโซ่ตัวย่างจักบาทกันนะ
มาดูดิเดินดูลูก
ยายเวท ย่างโซ่ตัวเบิ่งทายงทายางให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจักบาทกันนะ
สวยๆลูก
เบิ่งครับ รับประกันท้องอย่างดีครับพี่น้องบ่ท้องยินดีขึ้นเงินเนาะยายเวทเนาะ
ยินดีขึ้นเงินครับ
ขึ้นเงินขึ้นงัวครับคำบ่ท้อง ครับอย่าออกลูกกระทบครับแม่นี่ออกลูกกระทบสีแดงดี ท่ายใหญ่ๆสูงๆเงาหางใหญ่แห้งครับแม่นี่ บ่โดนก็ได้กินน่องครับ ช่วงปลายปี
ครับลูกย่อไม่ต้องห่วงครับยกย่อดีครับ
ได้กินน่องแน่นอนครับ นกย่อดีครับแม่นี่
ยกขึ้นสวยๆลูกสวยๆ
เบิ่งครับ
ครับ
สุดยอดเลยครับผู้ใดมักก็โทรเข้ามาเอาเบอร์โทรอีกรอบแน่ยายเวท
ศูนย์แปด สองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับ เบอร์โทรพญาเวทเด้อครับพี่น้องเพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท
ยกย่อดีครับไม่ต้องห่วงครับ ครับต่อรองกันได้อยู่ครับ
ต่อรองกันได้ครับพี่น้องต่อรองกันได้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งลูกบาดนี้ครับพี่น้องเบิ่งลูกเอาลูกมาเนี่ยจอมบาดนี้
ลูกมันมา
เข้าคอก มาลูกมาพี่
ลูกนี่เป็น หัวหลุนธรรมศาสตร์เนาะ
ครับคุณลุงธรรมศาสตร์ครับ
หัวหลุนธรรมศาสตร์
หนาตันตันให้กัน
หัวหลุนธรรมศาสตร์เลยครับลูก
ยืนเฉยๆลูก
ลูกกับมีร่องรอยแน่ นะครับเดี๋ยวย้ำไปอีกจักหน่อยมันเข้าใกล้กล้องพด
น่ารักมากพี่
ย้ำไปอีกจักหน่อย ลูกนี่เป็น ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับหายากครับสายนี่เพราะว่าพ่อก็ได้ เสียชีวิตแล้ว มีใบมีหลอดคือกันครับลูกก็ได้
อาจุงแม่
เดี๋ยวเบิ้งใบเบิ้งหลอดให้ครับ เอาอะไรเอาใบเอาหลอดให้เบิ้งครับ นี่ครับใบหลอด
จุงแม่อะไรนิ่งๆอะไรแม่มันน่ะ
ยืนลูกยืน
ใบหลอดครบเด้อครับ วันที่ผสม อ่า ลูกนี่ประมาณแปดเก้าเดือน เอาหันข้างลูกมาจักหน้อยยายเวท
ไปตั้งหัวลูกย่างไปตั้งหัว
นะพ่อพี่ลูกไหม
นะครับ ลูกท้ายสูงอยู่ร้อยเท่าไรยายเวท ลูกท้ายสูงอยู่ร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องเบิ่งครับเนื้อหนังดีครับลูกแข้งขาใหญ่สีแดงตะนอกระตุง ขาหนาครับหัวหล่นธรรมชาติอีกต่างหากเนาะยายเวทเนาะ
ครับโอ้ธรรมศาสตร์ครับ
อ่า ตำหนิมีบ่แม่นี่
บ่มีครับบ่มีรับประกันตำหนิครับนุ่มตรงนุ่มติงครับ
บ่มีเนาะ ลูกบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องนมตอกนมจริงกับบ่มีทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะ
ครับ
บ่มีตำหนิเนาะเบิ่งครับเนื้อหนังแข้งขาสีแดงแดงดีอยู่ครับพี่น้องอ่ามีร่องรอย อ่าลำปีอยู่แต่ว่าเศร้าแล้วแต่อยากเห็นร่องรอยแน่อยู่จักหน่อยทำสิวเฮานี่แหละครับ เบิ่งครับ เนื้อหนังย่นๆเลยครับเอาหันถ่ายมาพี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ยายเวทเบิ่งถ่ายยักบาทกันนะ
ถ่ายมาลูกลูก นางงามถ่ายมาลูก
เบิ่งครับ ถ่ายแม่ถ่ายลูกเฮี้ยงกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงให้
แม่ก็ถ่ายใหญ่ดีครับเบิ่งครับเบิ่ง เทิงใหญ่เทิงสูง เบิ่งครับ
เจ็ด อ่าโอเค
นี่ครับถ่ายสูงร้อยสามสิบบวกครับลูก เป็นลูก เค เอส ห้าสองศูนย์ครับ เอส เค ห้าสองศูนย์ โอ้กลับกันครับ นี่ครับเบิ่งครับเงาหางใหญ่ๆคือกันเลยครับแม่ครับเงาหาง เป็นงัวสาวแปดเก้าเดือน ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับยายเวียดเพิ่นครับ เปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท ต่อรองราคาได้เนาะครับเนาะยายเวียดเนาะ
ครับต่อรองราคาหน่อยครับ
หาจุงยามาพี่จักน้อยพี่มาใส่
มาพี่มาพี่เอา
ทางฟังทางพี่
พี่ไหม
มันอยู่ในหุ่มมันบ่ค่อยเห็นปานใด
ครับ
มันย้อนแสง
โอเค
หาเบิ่งครับพี่น้อง
ต่อทาง
ความใหญ่ความหนาความนี่ได้ทุกอย่างเลยครับ ความใหญ่ความหนาได้ทุกอย่าง งามครับหนาเลี้ยงครับ
ไก่ที่นั่นครับ
เบิ่งครับหาเบอร์โทรอีกรอบยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่ง สองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเอา ไปอยากได้ก็โทรมาครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับ
เปิดเปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาเอาครับพี่น้อง
ถือใจส่งฟรีครับ
ถือใจกันส่งฟรียายเวทเพิ่นว่า นี่ครับ ในการครับถ่ายใหญ่ๆหางหน้าหนาตันๆ
เบิ้งครับยกกันยกกันย่อครับเบิ้งครับ
แม่ลูก ลูกโตเมีย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวยายเวทเพิ่นเอามาอีกกะฝากมาไทยให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับมึงครับ ยกย่อดีครับโคมนี่ใหญ่หนาตันดีครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอา
เบิ้งคำยกคำย่อครับยกสูงครับ
เพิ่นว่าส่งฟรีร้อยกิโลพร้อมครับ ส่งฟรีร้อยกิโลก็บ่ถือกันก็ส่งจนฮอดบ้านผมเนาะยายจอมเนาะ บ่ถือกันก็ส่งจนฮอดบ้านผมละ มึงครับ ท้ายสูงแห้งได้อยู่ดอกร้อยหกสิบ
ตั้มไม่ซื้อ
แต่ว่าร้อยห้าสิบนี่กินขาด
ห้าสิบห้าขึ้นแล้วล่ะ
แต่พ่อเวทก็สูงร้อยหกสิบแล้ว
เกียบหกสิบผุนแล้วเนาะคันบ่ว่าร้อยหกสิบ
ครับอันนี้เปิดตามไว้ก่อนให้พี่น้องบ่เสียเปรียบ
อืมเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
นี่